ไม่ใช่คือ
ทีมงานแอดมินอยู่ยังไม่ได้ล้างหน้าเพราะทีมงานแอดมินนี่ฮะ ทางนู้นก็ เล่นช้างกันแล้วครับนน <laughs> เล่นช้างกันแล้วครับ เก็บไว้นะครับเนี่ยมันเป็นของดีมากนะครับ
ค่ะหนูเก็บแล้วใส่กระเป๋าแล้วค่ะใส่แล้ว
ครับ ของ ทนสิทธิ์ครับผม เป็นของดี
ลงน้ำได้ไหมคะใส่อาบน้ำได้ไหม
อาบน้ำเราต้องระวังนิดนึงครับผมเราห้ามใส่ล้างจานอะไรบางทีเราออกงานเดินไปเที่ยวข้างนอกเราก็ใส่ไว้
ค่ะ
หรือไม่เราใส่ไว้ในสร้อยคอเราก็ได้ ครับผม
หนูใส่ไว้ในกระเป๋าแล้วกุด
ครับ หางช้างพิโรธเขาเรียกว่าแหวนหางช้างพิโรธ
เออพี่รอดเรา
ครับ ตะกรุดเมตตาพญาคชสาร สัตว์ใหญ่สัตว์โตสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเรา
แล้วคราวที่แล้วไปที่การ ลงน้ำอาบน้ำล้างจานใส่ตอนนี้
งาช้างนี่เป็นของค้ำของคูณของซุ้มเย็น ดีทุกอย่างของช้างนี่ดีทุกอย่างครับผม เก็บไว้ครับ
คราวที่เราไปได้กำไรหางช้างมาที่การ
มันอยู่ที่ความศรัทธาของเราด้วยจิตใจของเราด้วยว่า
ใช่ ใช่
เรา ระลึกถึงครูประกรรมบารมีคชสารถ้าได้เจอพ่อใหญ่ได้กอดพ่อใหญ่ยิ่งขลังครับผม
พ่อใหญ่นี่คือช้างใช่ไหม
พ่อใหญ่เป็นช้าง ศรีทับไทยอยู่ที่บ้านตอนนี้เขาตกมันอยู่
อ๋อ
เขาเป็นช้างอาวุโส
อ๋อ
เขาอายุเยอะแล้วครับเป็นเขาเรียกว่าช้าง
ใจดีมากนิ่งมาก
โคตรช้างนะครับช้างอายุเยอะเขามีบารมีเยอะ
โอ้โหมาที่สบู่ยาสีฟันอะไรเรียบร้อยยาสีฟันมีไหมแม่สบู่อะไรเงี้ยเอามาตั้งใจมาแล้วมาเจอกันนี่ก็นี่ตั้งใจมาจากนู่นมาสุรินทร์มานี่แหละนี่มาเจอนี่ก่อน
ครับผม ครับ อ๋อครับผม ใช่ครับ ถ้ามีเวลาอยากให้ดูแห่นะ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเชิญครับทางนี้ครับ สวัสดีครับผม อ๋อคุณแม่พนิตาเหรอนี่
ค่ะ
โอ้ครับดีใจจังเลยครับมานั่งนี่ก่อนครับเชิญกันครับผม ไปหาลูกชายกันไหม
อันนี้น้องสาวเขาพามา
อ๋อครับผม คุณแม่พนิตาครับผมนี่นะครับที่อยู่ในไลฟ์บ่อยๆแล้วคุณแม่เนาะคุณแม่อยู่ที่ไหนนี่
นครชัยศรีค่ะ
โอ้อยู่นครปฐมเลยบ่ โอ้ครับผม
อันนี้เอามาฝาก
อ๋อขอบคุณของฝากจากคุณแม่พนิตานะครับผมขอบคุณมากเลยครับ ครับผม เชิญก่อนครับคุณแม่ครับเชิญด้านในก่อน
อันนี้ลงอะไรก่อน
ไหนครับ ใช่ครับมาหาช้างก่อนครับมา ตอนนี้เขากำลังแต่งช้างเผือกอยู่นะครับผม ใครที่ยังไม่เคยเห็น การแต่งช้างเผือกทำยังไงมาดูครับนี่ อ้าวเด็กๆคุณแม่พนิตามาแล้วสวัสดีคุณแม่ก่อน ครับผม ฟูจิครับ ครับผม ทีมงานเราตอนนี้กำลังลุยงานนะครับผม เอ๊ะไม่ไล่เองปัดบ่มาเนี่ยนะ ฮะ ลาบจีปัดบ่ขึ้นไอ้ อันนี้ไอ้ไม่ว่าละไล่ครั้งบ่ เดือละ แม่นบ่ คุณแม่พนิตาอยู่นครชัยศรีเองเนาะ ไม่ไกลครับอันนี้มากับน้องสาวแล้วครับ อ๋อครับผม ได้ครับ จะถ่ายรูปไหมครับผม เดี๋ยวผมถ่ายให้ อ๋อได้ครับเดินดูก่อนเนาะคุณแม่เนาะ สวัสดี266ท่านนะครับผม กำหนดงานนะครับแห่ 11 โมงนะครับผม 11 โมง ก็แม่ FC ก็เดินทางมาเยี่ยมพลายงามกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับผม ก็มากันเรื่อยๆนะครับ 11 โมงนี่คือแห่จากวัดม่วงตารสนะครับไปที่บ้านเจ้าภาพนะครับผม ตอนนี้เราแต่งช้างเผือกให้กับท่านเจ้าภาพนะครับ265ท่านชมไลฟ์สดครับผม อ๋อคอมเมนต์น่าแบบพื้วะ ฮะ อ๋อ ก็รอ อ่ะต้องโอ้ วอลอ ไม่กดขึ้นนะเนี่ยไม่พูดว่าไม่ คือเปิดอะไรเด้อ อะไรไหมนะ มันมีตัวนี่เดี๋ยว